ครับสวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ วิธีการจ่าย ค่าไฟนะครับ วิธีง่ายๆนะครับพี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้จักนะครับ จ่ายง่ายๆนะครับ บางคนก็ ฮู้แล้วนะครับเฮ็ดเป็นแล้วนะครับแต่ว่าส่วนมากแถวบ้านเฮานะครับเฮ็ดบ่ค่อยเป็นนะครับ จ่ายค่าไฟก็ต้องไป การไฟฟ้านะครับไปจ่าย การไฟฟ้านะครับหรือว่าไปจ่ายตามเซเว่น ตามร้านค้านะครับแต่ว่า ซุมื้อนี้พี่น้องก็มีโทรศัพท์กันเบิดทุกคนแล้วนะครับ ง่ายๆกับวิธีการจ่ายนะครับ เพียงแต่ว่าให้พี่น้องให้โหลดแอปของธนาคาร ไว้ในโทรศัพท์ของเรานะครับ นะครับ เพราะว่าเราสแกนได้สองหม่องนะพี่น้อง นี่ครับหม่องนี้ก็สแกนได้นะครับ หม่องนี้ก็สแกนได้นะครับ สแกนแล้วมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับเป็นชื่อเฮาแล้วก็ เป็นหมายเลข หมายหมายเลขเครื่องของเฮานะครับมันจะปรากฏในโทรศัพท์ทันทีเลยครับ เฮาก็เพียงแต่กดเสร็จสิ้นมันก็แล้วนะครับ พี่น้องก็บ่ต้องไปการไฟฟ้านะครับ มันเสียเวลาเฮานะครับ ง่ายๆพี่น้องเฮ็ด ขอให้ มีโทรศัพท์นะครับแล้วก็โหลดแอปของธนาคาร หรือว่าแอปของอ่า ทรูมันนี่ก็ได้คือกันนะครับ แอปเป๋าตังก็ได้ครับได้ได้เบิดนะครับ ง่ายๆพี่น้องไม่ต้องไปการไฟฟ้านะครับ นี่ใบผมก็สิจ่ายกันครับเพราะว่าใบบิลบันนี้ก็ตกมาแล้วนะครับ ใบบิลของเดือนนี้ก็ตกมาแล้วนะครับพี่น้อง อ่าผมก็สแกนสแกนแล้วนะครับพี่น้อง สแกนได้ช่องมองครับมองนี่ก็ได้มองนี่ก็ได้นะครับ อ่าง่ายๆพี่น้อง อ่าครับกะมานี่ก็มีแค่นี้นะครับครับอ่าสวัสดีครับ